บริษัท VIKTAS เอทานอมจำกัดจัดงานแถลงข่าว VIKTAS Moving Forward สองพันยี่สิบห้า เพื่อเปิดตัว CartiZol Atelocollagen คอลลาเจนรักษาข้อเข่า ซึ่งเป็นรายแรกและรายเดียวในประเทศไทย โดยงานแถลงข่าวมีผู้บริหารจากทั้งทาง VIKTAS เอทานอมและเซอร์ลอมเทคผู้ผลิต CartiZol ร่วมกล่าวแสดงวิสัยทัศน์พร้อมด้วยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและตัวแทนคลินิกที่ใช้ผลิตภัณฑ์บรรยายถึงประสบการณ์และประสิทธิภาพในการรักษาโรคข้อเข่าเสื่อม นอกจากนี้ VIKTAS เอทานอมยังได้นำเทคโนโลยีทางกายภาพบำบัดได้แก่หุ่นยนต์ฝึกเดินและเครื่องตรวจประเมินกล้ามเนื้อ เพื่อเสริมศักยภาพรักษาอย่างครบวงจรอีกด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพีบงพักธนามาประสิทธิ์นะคะ ซี อี โอ และกรรมการบริหารบริษัท VIKTAS เอทานัมจำกัดค่ะ บริษัทของเรานะคะเป็นบริษัทเป็นตัวแทนจำหน่ายนำเข้าผลิตภัณฑ์คุณภาพสูง ไฮเทคโนโลยีชั้นนำจากทั่วโลกนะคะ เราเปิดดำเนินธุรกิจมามากกว่า ห้า ปีแล้วนะคะ มุ่งเน้นไปที่สินค้าไฮเทคโนโลยีที่จะมาช่วย คุณหมอและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลในการรักษาคนไข้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณภาพสูงปลอดภัยและราคาสมเหตุสมผลค่ะ นะคะและสำหรับวันนี้เรามานำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่คือ CartiZol เป็นคอลลาเจนชนิดพิเศษที่ช่วยรักษาโรคอาการข้อเข่าเสื่อม และบาดเจ็บจากการเล่นกีฬา ซึ่งในอดีตจนถึงปัจจุบันทุกท่านก็จะทราบว่า นะคะ ยังไม่มีผลิตภัณฑ์อะไรที่สามารถที่จะช่วยแก้ปัญหาได้ตรงจุดและจริงจัง และสินค้านี้นะคะ CartiZol จะเป็นคำตอบใหม่ ที่จะช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ เพราะว่าเราสามารถที่จะส่งเสริมการสร้างเซลล์กระดูกอ่อนใหม่ ซึ่งแก้ปัญหาได้ตรงจุด ดังเช่นที่ท่านได้รับฟังจากคุณหมอและผู้ที่มีประสบการณ์ในการใช้ผลิตภัณฑ์มาระยะหนึ่งแล้ว นี่เป็นประสบการณ์จากเมืองไทยนะคะ คุณหมอในเมืองไทย และในต่างประเทศมีการใช้กันอย่างแพร่หลายด้วยค่ะ ใช่ค่ะ vision ของเราคือเราต้องการให้สินค้า CartiZol ติดตลาดใช้ในคลินิกโรงพยาบาล และในที่สุดจะเป็น guideline ในการรักษาคนไข้ทางด้านข้อเข่าเสื่อม เป็นขั้นตอนถัดไป ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่ง แต่ว่าทางบริษัทของเรามุ่งมั่นที่จะทำให้ได้ดังนั้นค่ะ ในคนไข้ที่ระยะเริ่มต้นถึงระยะกลาง ถ้าได้รับการฉีดคอลลาเจนชนิดพิเศษนี้ก็จะสามารถกลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดีได้นะคะ ใช้ข้อเข่าได้ตามปกติ และถ้าหากในคนไข้ที่เป็นที่ในระยะที่สูงขึ้นนะคะ โดยที่ปัจจัยเสี่ยงต่างๆ หรือ underlying ของการมีโรคต่างๆ คุณหมอจะเป็นผู้เลือกในหลายๆเคส อย่างที่คุณหมอได้กล่าวมาก็คือยังสามารถกลับมาใช้ข้อเข่าของตัวเองได้ โดยที่ยังไม่ต้องเปลี่ยนเป็นข้อเข่าเทียมเป็นเหล็กนะคะสำหรับการประชาสัมพันธ์ในครั้งนี้เปิดแถลงข่าวในครั้งนี้อยากจะให้ทุกท่านได้ทราบว่าเรานะคะคนไข้สามารถที่จะเข้ารับบริการ ฉีดเข่าด้วยคอลลาเจนชนิดพิเศษนี้ในคลินิกและโรงพยาบาลชั้นนำได้ทั่วกรุงเทพและในต่างจังหวัดแล้วค่ะ ก็อยากจะเรียนฝากสื่อมวลชนนะคะ และผู้ที่เกี่ยวข้อง เจ้าหน้าที่และคลินิกและโรงพยาบาลต่างๆ ช่วยประชาสัมพันธ์ออกไปไปสู่ ผู้ป่วย ญาติผู้ป่วย ผู้ที่เห็นผู้ที่มีอาการข้อเข่าเสื่อม คือผู้ที่ไม่ได้เคยมีอาการของการเจ็บเข่าหรือข้อเข่าเสื่อมจะไม่รู้หรอกค่ะว่าเขาทุกข์ทรมานแค่ไหน บางคนต้องนั่งรถเข็น บางคนต้องไม่กล้าลงจากเตียง เพราะว่าเจ็บปวดและทรมาน ช่วยบอกเขาว่าตอนนี้มี ผลิตภัณฑ์ใหม่ที่จะช่วยทำให้คุณภาพชีวิตของเขาดีขึ้น แล้วก็มาใช้ชีวิตได้ตามปกตินะคะ เหมือนอย่างท่านที่ในคลินิกได้มาแชร์ประสบการณ์ให้เราฟังนะคะ ก็ขอฝากด้วยนะคะ
ก็ขออนุญาตแนะนำตัวอีกสักรอบหนึ่งนะครับผมก็ผมนาวาอากาศโทนายแพทย์เอกพงศ์โกมลหิรัญนะครับเป็นศัลยแพทย์ออร์โธปิดิกนะครับโรงพยาบาลที่อยู่ประจำหลักๆก็คือธนบุรีบำรุงเมืองนะครับแล้วก็งานหลักของผมก็คือรักษาคนไข้โรคข้อเข่าเสื่อมเลยนะครับโดยเปิดเพจที่เรียกว่า Happy Knee by ดอกเตอร์เอกพงศ์นะครับซึ่งจะเป็นเพจที่ให้ความรู้เกี่ยวกับคนไข้เกี่ยวกับการรักษาข้อเข่าเสื่อมหลากหลายนะครับทั้งแบบผ่าตัดและไม่ต้องผ่าตัดและหลักๆเลยก็คือจะเป็นนวัตกรรมที่เรียกว่าการซ่อมเข่านะครับผม งานจริงๆแล้วผมคือเป็นหมอผ่าตัดนะส่วนใหญ่แล้วคนไข้มาเนี่ยก็จะเป็นระยะสุดท้าย คือปวดเข่ามากเข่าเสื่อมมากจนต้องผ่าตัดคือขั้นสามขั้นสี่ไปแล้วนะครับการผ่าตัดของผมเนี่ยก็จะแตกต่างจากการผ่าตัดของโรงพยาบาลทั่วๆไปที่ โดยทั่วๆไปจะเป็นการผ่าตัดเปลี่ยนเข่านะครับแต่ของผมเนี่ยก็จะทำเรียกว่าการซ่อมเข่าซึ่งซ่อมเข่าก็คือการรักษาเข่าเสื่อมแบบไม่ต้องเปลี่ยนทั้งข้อนะครับคือจะเก็บลูกสะบ้าเอาไว้เก็บเอ็นไขว้หน้าเอ็นไขว้หลังทำให้เข่าเนี่ยเหมือนเดิมมากที่สุดนะครับซึ่งผลการรักษาซ่อมเข่าก็จะดีกว่าการเปลี่ยนเข่าอย่างชัดเจนแต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้ผ่าตัดซ่อมเข่านะครับเพราะว่าคนที่เป็นน้อยหรือแม้แต่ขั้นคนที่เป็นมากแต่ว่ามีความไม่พร้อมในการผ่าตัดมีโรคประจำตัวเยอะมีงบประมาณที่ไม่ถึงหรือยังไม่ถึงเวลาที่จะผ่าตัดซ่อมเข่าเนี่ยนะครับเราก็ได้มีโอกาสใช้ผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าคอลลาเจน CartiZol เป็นการฉีดรักษาซึ่งจากที่ผ่านมามีประสบการณ์ตรงนะครับก็คือประมาณ สองถึงสาม ปีแล้วผลการรักษากับคนไข้กลุ่มนี้ที่ได้รับการฉีด CartiZol เนี่ยครับก็ได้รับผลที่ดีทั้งในแง่ของอาการเจ็บปวดลดลงการทำงานของข้อเข่าดีขึ้นคุณภาพชีวิตประจำวันก็ดีขึ้นและก็ยังไม่เจอผลภาวะแทรกซ้อนใดๆทั้งสิ้นครับ
ได้ครับอ่า ผมเป็นตัวแทนของ New Life Clinic นะครับแล้วก็โอโซนนะครับซึ่งมีสาขารองรับทั่วประเทศประมาณ สิบสอง สาขานะครับ ก็เราได้ใช้แล้วนะฮะแล้ว ผล ดีมากๆเกินคาด คนไข้สามารถที่จะไม่ต้องแบบพักฟื้นตัวนานๆ แล้วก็สามารถที่จะใช้ชีวิตประจำวันได้เลย หลังฉีดเสร็จแล้วคุณกลับบ้านได้เลย ไม่ต้องมีอาการปวดอะไร หลังจากนั้นมาอาการค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะโดยที่คลินิกของเราเนี่ยสาขาทั่วประเทศอยู่แล้ว แล้วเราต้องการให้คนไข้ของเรากลับไปใช้ชีวิตที่ที่ดีและเร็วที่สุดเหมือนปกติที่สุดนะดังนั้นตัวนี้ผมว่าเป็นตัวที่ตอบโจทย์ มากๆเลยครับ ตอนนี้สาขาที่มีก็มีมีเชียงรายนะครับ มีพิษณุโลก มีกาญจนบุรีนะครับขอนแก่น อุบลนะครับ แล้วก็คือตอนนี้เราเรามีสาขาประเทศไทยใกล้ๆตรงไหนไปตรงนั้นครับ ยินดีครับผม
สวัสดีค่ะ ปัทมาเหล่าวัฒนานะคะ เป็นตัวแทนคลินิกของบางกอก Advanced Clinic นะคะ อยู่ใจกลางเมืองค่ะ สุขุมวิทยี่สิบสี่ ง่ายๆ คือติดกับเอ็มโพเรียมค่ะ รถไฟฟ้าพร้อมพงษ์ง่ายๆนะคะ คลินิกเราเนี่ยดูแลโดยหมอท่านเดียวเลยค่ะ เป็นหมอกระดูกและข้อเป็นหมอผ่าตัดค่ะ แต่การดูแลของเราเนี่ย เราจะเริ่มตั้งแต่วิธีธรรมดา จนถึงการเลือกสารในการฉีด แล้วก็การผ่าตัด แต่ของขวัญของคลินิกเราคือผ่าตัดทางเลือกสุดท้ายค่ะ อย่างที่บอกคุณหมอก็จะหานวัตกรรมใหม่ๆ หรือสิ่งใหม่ๆ จากการตรวจคนไข้วิเคราะห์อย่างถี่ถ้วน แล้วก็จะเลือกสิ่งที่ต้องต้องให้คนไข้ที่ดีที่สุดนะคะ ดังนั้นคอลลาเจนก็เป็นตัวหนึ่งที่คุณหมอเลือก ฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าต้องเป็นตัวที่ดีมากๆ ไม่งั้นคุณหมอคงไม่ตัดสินใจเลือกเข้าคลินิกนะคะ เพราะคุณหมอค่อนข้างเรื่องเยอะเรื่องมากค่ะ <laughs> แล้วก็คลินิกเรานะคะ นอกจากเรามีศูนย์ ประมาณ สี่ ศูนย์ค่ะ อยู่ในคลินิก <coughs> หลักๆก็เป็น Spine and Joint Center แล้วก็เป็น เข่า แล้วก็เป็น เป็นเท้า ฉะนั้นการที่ได้คอลลาเจนมาเราเชื่อว่าน่าจะช่วยคนไข้เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยได้ค่ะ
สวัสดีครับ สุขสิทธิ์ทวีผลนะครับ เป็นกรรมการบริหารบริษัท บี แฮป Medical จำกัดนะครับ ก็สำหรับ บี แฮป เองครับเอ่อเรามีชื่อคลินิกอยู่ สอง ที่ในกทมนะครับ ก็จะอยู่ที่ตึกจัสมินนะครับ ตรงอโศกสามารถไปได้ทั้งรถไฟฟ้าแล้วก็เอ่อรถใต้ดินนะครับ อยู่อาคารจัสมินครับ ชั้น บี หนึ่ง แล้วก็อีกสาขาหนึ่งอยู่ที่บางนานะครับ ก็สำหรับ บี แฮป เองครับ เราก็เอ่อได้รับการ แล้วก็เราเราเราเรียกว่าคลินิกเรามี first hand experience กับตัวเอ่อกับ ไอ ที โอ Collagen นะครับ หรือว่า CartiZol เอ่อโดยที่คนไข้ครับก็คือเคยทำมาทุกอย่างละ จนกระทั่งอาจจะต้องหลังจากนี้ก็คงจะต้องไปไปถึงการผ่าตัด นะครับ แต่ว่าก็ได้มาฉีดตัว CartiZol ก่อนนะครับ ผลปรากฏก็คนไข้มีอาการดีขึ้นตามลำดับครับ ภายในระยะภายในระยะเวลาหลังจากการฉีดอยู่ที่ สามถึงสี่ เดือน pain คนไข้ pain score ลดลงเยอะมากเลยครับ แล้วก็ในขณะตอนนี้ก็คือเรียกว่าสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกตินะครับ ซึ่งเอ่อผมคิดว่าตัว CartiZol อะครับ มันเหมือนกับเป็น game changer เลยสำหรับตัวสำสำหรับเอ่อการรักษา โอ เอ knee หรือว่าเอ่อโรคข้อเข่าเสื่อมนะครับในในในไทย โดยที่เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับที่คนไข้อาจจะไม่ต้องผ่าตัด นะครับแล้วก็สามารถมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ด้วย นะครับผม
ผมนายแพทย์นพดลนพคุณนะครับ ผมทำเป็นเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท The Parents จำกัดนะครับ ซึ่งเป็นการทำธุรกิจทางด้าน Wellness and Rehabilitation นะครับ ผมมีธุรกิจอยู่ สอง ส่วนก็คือส่วนหนึ่งเป็น The Parents นะฮะ Nursing Home ซึ่งจะดูแลผู้สูงอายุครับ รับดูแล Rehab หรือว่าฟื้นฟูกลุ่มผู้สูงอายุ post stroke นะครับ แล้วก็หลังผ่าตัดต่างๆ โดยเฉพาะผ่าตัดกระดูกและข้อ นะครับ รวมถึงกลุ่มผู้ที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วก็ความจำเสื่อมเหล่านั้นด้วยนะครับเมื่อเราได้ดูแลผู้สูงอายุเหล่านี้นะครับ เราก็พบว่าการดูแลรักษาเนี่ย จะจำเป็นจะต้องใช้หลาย ๆ วิธี นะครับ ผมก็เลย ได้สร้างตั้งคลินิกขึ้นชื่อว่า The Parents สหคลินิกขึ้นนะครับ คนไข้ที่มาในการที่จะให้ฟื้นฟูหลังผ่าตัดกระดูกเข่าเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ เราดูแล้วเนี่ยเราก็ รู้สึกว่าร้อนย้อนกลับไปนะครับ พบว่า ยังมีคนไข้เยอะแยะในที่มาปรึกษานะครับ ว่าเอ๊ะถ้าเข่า แล้วไม่ต้องผ่าตัดจะทำไงบ้างนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการรักษามากมายเลยนะครับ CartiZol คอลลาเจนก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งวันนี้ผมได้มีโอกาสมาร่วมในงาน แถลงข่าวเปิดตัวตัว CartiZol ของบริษัท VIKTAS นะครับ มีความเชื่อมั่นมากและจะนำ CartiZol คอลลาเจนเหล่านี้ไปใช้ในการรักษานะครับ ผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเข่ากระดูกข้อต่างๆนะครับ ทั้งผู้ที่ยังไม่สูงอายุและผู้ที่สูงอายุแล้วนะครับ ก็ขอความยินดีกับทางด้านบริษัท VIKTAS ด้วยนะครับ และเชื่อมั่นในตัว CartiZol CartiZol คอลลาเจนนี้ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมนายแพทย์สุริยะปิยะพดุงกิจนะฮะเป็นประสาทศัลยแพทย์ ไม่ได้เปิดคลินิกไม่ได้ทำโรงพยาบาลเอกชนที่ไหน แต่ว่าจะมีพรรคพวกเพื่อนฝูงกัน มาปรึกษาว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายเนี่ยเขาปวดเข่านะฮะ อันนี้เลยฐานความรู้เรื่องมันก็จะมีเรื่องของสเต็มเซลล์บ้างคอลลาเจนบ้างอะไรบางครั้งนี้ฐานความรู้คือ ในข้อในข้อเนี่ยจะประกอบด้วยคอลลาเจน type สองคอลลาเจนชนิดที่สองเราก็เลือกคอลลาเจนมาใช้ ก็ปรากฏว่าเขาก็ใช้ไปเนี่ยเขาก็บอกว่าเอ๊ะอาการดีขึ้นนะ เอ่ออาการปวดเข่าลดลงเดินได้คล่องขึ้น และอีกอันหนึ่งที่ที่ไม่คาดคิดคือผิวมันใสขึ้นด้วยนะฮะเพราะนั้นปรากฏว่าพอใช้ไปเนี่ย เขาก็มา response ที่ดีพ่อแม่พ่อแม่เดินได้คล่องขึ้นอาการปวดเข่าลดลงผิวเนี่ยผิวสดใสขึ้นหน้าตาสดใสขึ้นครับประสบการณ์ก็มีประมาณนี้ครับ
ครับก็สวัสดีครับผมการนะครับเป็นผู้จัดการแผนกพัฒนาธุรกิจนะครับจากเครือ Chancery Home Group นะครับโดยที่ก่อตั้งโดยนายแพทย์เก่งพงษ์ตั้งอรุณสันตินะครับก็จริงๆเราเป็น business ที่มีตั้งแต่ในเลเวลของโรงพยาบาลผู้สูงอายุเลยนะครับไปจนถึงในช่วงปีนี้เราก็เริ่มเปิดขยายรายธุรกิจมากขึ้นนะครับเป็นคลินิกกายภาพนะครับแล้วก็ในส่วนของ home care ด้วยก็จริงๆรวมสาขาเนี่ยเรามีประมาณสักสิบสาขาแหละทั่วกรุงเทพนะครับแล้วก็ ตัวของล่าสุดเนี่ยเราก็เข้าไป เอ่อ support เรื่องงานของเวชศาสตร์ฟื้นฟูนะครับที่โรงพยาบาลวิมุตตรงสะพานควายนะครับก็จริงๆแล้วในเอ่อในส่วนของ business เราเนี่ยจริงๆเราค่อนข้างจะคุ้นเคยดูแลเอ่อผู้สูงอายุที่จริงๆเรื่องเข่าเนี่ยมีปัญหาแล้วนะครับเราก็แทบจะเป็นปลายทางแล้วของผู้สูงอายุที่จะต้องมาอยู่ที่เราแล้วก็เอ่อทำฟื้นฟูอย่างหนักนะครับจริงๆก็เอ่อแต่ว่าทาง Chancery Home เนี่ยจริงๆเราเป็น partner กับทางของ VIKTAS อยู่แล้วที่เรามีการเอ่อ co กันในส่วนของ Product ที่เป็นเอ่อ High Technology Rehabilitation Robotic นะครับก็ตอนนี้จริงๆเราก็กำลังเอ่อเราเป็นองค์กรที่จริงๆเรามีวิสัยทัศน์ร่วมกันนะครับแล้วก็เชื่อมั่นอย่างมากกับตัวของ Product ใหม่นี้นะครับที่จะเข้ามาแล้วก็ถึงแม้ว่าเราจะเป็นจริงๆเรา service เราจะเป็นปลายทางของคนไข้ที่ผ่าตัดเปลี่ยนเข่าเนี่ยก็ <coughs> จริงๆทางทีมเองเนี่ยเราก็ตั้งใจว่าถ้าเกิดมันมีนวัตกรรมใหม่ๆนะครับที่จะ support เพื่อคุณภาพชีวิตของเอ่อไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุหรือว่าเอ่อผู้ป่วยที่อายุน้อยกว่าเนี่ยก็ทางทาง Chancery Home Group เนี่ยมีความมั่นใจอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทางคุณไอวี่แล้วก็บริษัท VIKTAS ด้วยครับขอบคุณครับ